สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มทุยทุย วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Influenza Expert System ครับ tool ที่ใช้ก็จะมี Visual Code JSON และก็ Python ครับ ในส่วนของ Code Review นะครับ ในส่วนแรก Import JSON จะเป็นการนำโมดูล JSON เข้ามาเพื่อใช้ในการบันทึกและโหลดกฎจากไฟล์ JSON ครับ ส่วนที่ สอง ฟังก์ชัน add rule จะเป็นฟังก์ชันเพื่อเพิ่มกฎใหม่โดยให้ผู้ใช้ป้อนเงื่อนไข if และผลลัพธ์ then และคำอธิบายครับ ส่วนที่ สาม add rule con จะเป็นฟังก์ชันเพื่อเพิ่มกฎที่มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยให้ผู้ใช้ป้อนเงื่อนไขและผลลัพธ์เป็นรายการ และผลลัพธ์ เช่น A and B และบันทึกกฎใหม่ลงในรายการกฎ และเรียกใช้ฟังก์ชัน main เพื่อกลับไปยังเมนูหลักครับ ส่วนที่ สี่ delete rule จะเป็นฟังก์ชันเพื่อลบกฎที่มีอยู่ในรายการ โดยให้ผู้ใช้เลือกกฎที่ต้องการจะลบจากดัชนี หรือลบทั้งหมด และบันทึกรายการกฎใหม่และเรียกฟังก์ชัน main เพื่อกลับไปยังเมนูหลักครับ ส่วนที่ ห้า view all rule จะเป็นฟังก์ชันเพื่อแสดงรายการกฎทั้งหมดที่มีอยู่ในรายการครับ ส่วนที่ หก edit rule จะเป็นฟังก์ชันเพื่อแก้ไขกฎที่มีอยู่ในรายการ โดยให้ผู้ใช้เลือกกฎที่ต้องการแก้ไขจากดัชนี และเลือกอัปเดตเงื่อนไข if ผลลัพธ์ then หรือคำอธิบาย และบันทึกรายการกฎใหม่ และเรียกใช้ฟังก์ชัน main เพื่อกลับไปยังเมนูหลักครับ ส่วนที่ เจ็ด ฟังก์ชัน infer จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการทำนายผลลัพธ์ โดยให้ข้อมูลเข้าเป็น input data และกฎที่กำหนดไว้ ผลลัพธ์จะถูกคืนกลับมาหลังจากการทำนาย หรือถ้าไม่พบผลลัพธ์จะคืนค่าว่างมาครับ ส่วนที่ แปด save rule จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้บันทึกรายการกฎลงในไฟล์ JSON ครับ ส่วนที่ เก้า load rule จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้โหลดกฎจากไฟล์ JSON ขึ้นมา หากไม่พบไฟล์จะทำการสร้างไฟล์รายการกฎใหม่ขึ้นมาครับ และในส่วนสุดท้าย ฟังก์ชัน main จะเป็นฟังก์ชันหลักที่ใช้รันโปรแกรม ฟังก์ชันนี้จะทำการโหลดกฎและแสดงเมนูให้ผู้ใช้เลือก และดำเนินการตามที่ผู้ใช้เลือกจนกว่าผู้ใช้จะเลือกออกจากโปรแกรมครับ ในส่วนของ demo นะครับ จะมีให้เลือกทั้งหมด หก ตัวเลือกด้วยกัน ในตัวเลือกที่ สาม to show all rule เมื่อเรา input สาม เข้าไป ระบบจะแสดงกฎออกมาทั้งหมด สิบ ข้อตามที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ และในตัวเลือกที่ หนึ่ง to make an inference เมื่อเรา input หนึ่ง เข้าไป ระบบจะแสดง input ทั้งหมด สิบ input ตามกฎ พร้อมทั้งมีคำอธิบายว่าแต่ละ input เนี่ยมันคืออะไร สมมุติว่าถ้าเรามีไข้มากกว่า สามสิบแปด องศาตาม input Q ให้เรา input Q เข้าไปครับ ระบบจะแสดงผลลัพธ์ออกมาเป็น x ตามกฎ และจะมีคำแนะนำหรือวิธีการรักษาเบื้องต้นให้นะครับ และในกรณีที่เราไม่ได้ input อะไรเลยหรือ input อื่นๆนะครับ ระบบจะแสดงว่า อันที่เรา input เนี่ยตรงกับ condition ไหน ตรงกับ condition Q ไหม ถ้าไม่เราใส่ n ครับ และถ้าไม่อีกเราใส่ n สมมติว่าถ้าตรงกับ condition นี้ให้เราใส่ y ครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาตามกฎนะครับ และในกรณีที่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดกฎ มันก็จะบอกว่า no match found for จุดๆๆ แล้วมันก็จะถามว่าให้เราสร้างกฎใหม่ไหม ถ้ากด Y ก็จะไปที่สร้างกฎใหม่ ถ้ากด N นะครับ ระบบก็จะจบเลย และในส่วนตัวเลือกอื่นๆ ก็สามารถเพิ่มทำได้เลยครับ ข้อ สอง ก็สามารถ create rule ได้ ข้อ สี่ ก็สามารถ delete rule ได้ ข้อ ห้า ก็สามารถ edit rule ได้ครับ และข้อ หก เมื่อเราใส่ หก เข้าไป โปรแกรมก็จะออกครับ และนี่ก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงที่ใช้ศึกษาเกี่ยวกับ Influenza Expert System นะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ